สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหญิงฤทัยศรีมาศเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในจากสำนักตรวจสอบนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆชาวบริษัทกลางทุกคน ไปรู้จักสาระน่ารู้กับ Microsoft Word ว่า Microsoft Word สามารถทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อนว่า Microsoft Word ทำได้ Microsoft Word สามารถอ่านเอกสารของเราได้โดยที่เราไม่ต้องอ่านเอง หรือ Microsoft Word สามารถแปลภาษาของเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องก๊อปศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วไปแปลใน Google อีกรอบนึงค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าต้องทำยังไง ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูวิธีการให้ Microsoft Word อ่านเอกสารของเราก่อน หนึ่งนะคะ ไปที่ Review และก็เลือก Read Aloud Space นะคะ
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ จำกัด
Road Accident Victims Protection Company Limited.
เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว โดยที่เราอาจจะไม่ต้องอ่านเอกสารของเราเองเป็นร้อยๆหน้า สอง ถ้าเราอยากรู้ว่าคำศัพท์เฉพาะในคำศัพท์ที่เราเลือกมา มีความหมายว่าอะไร โดยที่ไม่ต้องเข้าไปก๊อปภาษาอังกฤษแล้วไปหาที่ Google เราไปเลือกตรงนี้เลยค่ะ Translate หรือคลิกขวาและเลือก Translate ตรงนี้นะคะ มันจะแปลภาษาอังกฤษให้เราอัตโนมัติเลย โดยที่เราสามารถเลือกภาษาใดๆก็ได้ตรงนี้ที่เราอยากจะรู้ แล้วเราก็สามารถแปลได้เลยภายใน Microsoft Word ค่ะ แต่ว่าคำศัพท์บางคำศัพท์ อย่างเช่นบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด จะไม่ได้แปลทับศัพท์เหมือนที่เป็นชื่อบริษัทเรานะคะ คือจะแปลแค่บางศัพท์เฉพาะเฉยๆค่ะ อันดับสามนะคะ คือโปรแกรม Discharge หรือโปรแกรมถอดเสียงที่สามารถนำเสียงของเราไปถอดเป็นข้อความได้ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกที่ Home คลิกที่ Home แล้วเลือก Discharge พอ Discharge ปุ๊บ มันจะมีเมนูตรงนี้ ไอจาม ไม่ดี ไอ จี ได้ปะ สำนักตรวจสอบ ขอขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปที่ได้นำเสนอไปจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวบริษัทกลางเพื่อไปพัฒนางานให้เป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ